In audio. In audio.
เขาทำอะไรอ่ะ
อาจารย์นะครับ ถ้าหันมาอย่างเงี้ย ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเพิร์ซ่า
In audio.
โอ้อันนี้คือ ปลาหมึกหมักปลาหมึก
In audio.
<laughs> น้อย เขาทำอะไรอ่ะ
นะครับฝากช่องด้วยนะครับซาวีนาจานะครับ ถ้าหันมาอย่างเงี้ย ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเพิร์ซ่า
ถ้าตามหัวเพื่อนจะลองนั้น
ทำอะไร
ทุกคนครับ
ครับอาจารย์
ไก่ครับ ไก่ครับ ไก่ครับ
หมักปลาครับ ทาเกลือ
พิมพ์พอยังเนี่ย
ทอดหมูครับ
เฮ้ย
หมู ใช่ครับหมู และนี่คือหมู
ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผมเพิร์ซ่า
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมานั่งเล่นบนแพ
เดี๋ยวพาแนะนำทุกคนหน่อยดีว่ามีใครบ้าง
ได้ฮะเริ่มจาก ช่อง
อาจารย์หญิงก่อนก็ได้
อาจารย์หญิงก่อนนะฮะ อาจารย์ผมเองนี่ฮะ
อะไร
อุ๊ย
<laughs>
นี่ฮะช่อง PPNL ติดตามด้วยนะฮะ แมน ทักทายกล้องหน่อย
โย
เดี๋ยวเราจะพามาชม การทำอาหารของเพื่อนๆกัน เริ่มจากคนนี้เลยฮะ
ไป ครับ
เหลี่ยมซิก พี่เหลี่ยมซิกฮะฝากติดตามช่องได้นะฮะทำเกี่ยวกับพวก Valorant เกมนี่พี่ผมชื่อพิมพ์นะนี่พี่ผมฮะ แม็กกี้ครับเป็นเชฟ
ครับผม
ล้างเลย
S&P
เป็นเชฟของเรือนี้
ใช่
ใช่ครับผมคือโทริโกะนักล่าอาหาร
<laughs>
อันนี้คือมีดที่ทำจากอะไรนะ
แร่
ใช่ไวเบเนียม
ไม่ใช่อันนั้นไอ้วากาด้า ไม่เจ็บไหมน่ะ
แต่ว่าแต่เด็กดูไม่ได้เลยอยากให้ตำรวจเห็นอีกต่างหาก
แมน แมนเทจริงอ่ะ น้ำมึงอ่ะ
เฮ้ยน้ำกู น้ำกู น้ำกูไปไหนแล้วอ่ะ
โน่นในรถ
ไอ้เหี้ยมันต้องเสียวเพื่อน
ตอนนี้อยู่กับเพื่อนผมนะครับ อยู่ที่ทะเลที่ฮาวายนั่นเอง
โอ้แต่ไปดูถ่ายไปทะเลเรียบ
ทะเลน้ำจืด
ไปแล้วเพื่อน
บ่าย 3 ไปบ่าย 2ไปเว้ยเพื่อนเอ้ยไปแล้ว ไปแล้วทะเล
<laughs> กัดเป็นไรครับ
ผมว่าผมมันมีแววจะลงน้ำก่อนคนแรก
ร้านขายกับข้าวปะ
ใช่
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
ขายของเหรอ
เออร้านขายของชำ
ต้องว่ายน้ำไปซื้อนะ
ไปเล่นน้ำที่ฝั่งด้วย
น่ามีผลไม้แช่เย็นด้วย ต้องว่ายน้ำไปซื้อนะ ยังไม่ขาย
ยังไม่เย็นเหรอ
มันยังไม่ขาย
กูก็ซื้อก็ได้ไอ้เหี้ย
ใช่เขาดูทรงแล้วเหมือน
เจ๊ซี่เหรอ อ้าวไม่กินเหล้าเหรอ
ยังเลยน้ำเลย เยี่ยมไปแล้วอ่ะ
เลยแพ้ไปแล้วนะถึงบีบ
เราต้องดูที่องศาก่อนนะครับ ประมาณสัก1,000 องศา
เฮ้ย
จะทำให้เนื้อหมูนุ่มไม่แห้งเกินไป
เฮ้ย
โคตรตุยสัตว์พันษา
อย่างนี้ก็คือตอนดำ
กูกดรัวๆเลยเฮ้ยลูกนี้ก็เท่ไม่ใช่เหรอเนี่ยไอ้สัตว์
ถ่ายเหี้ยไปกูหน้ามันดำไม่เหี้ยมึงดูอันเนี้ยเนี่ยมึงเห็นนี่นะเฮ้ยไม่ใช่นี้เนี่ยมึงดูหน้ามันดำเนี่ยหน้ามันสว่างมึงดูหน้าดิ ไอ้เหี้ย
ใครขับไงเรา
เว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่หยุดกินอย่างเดียวเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เราไม่แดกไม่แดกกลับไอ้สัตว์ ไอ้ที่นี่มันถ่ายจากไอ้สัตว์ได้
ถ่าย
ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่ เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ทุกคนครับทุกคนทุกคนไป ในค่ำคืนที่ฟ้า ใจใจคน
จานหน่อยแต่ไม่ถึง
โอ้โห
เฮ้ยมึงเนี่ยจะไม่ได้เจอกันเลยนะเว้ย แนน
โอ้ยเฮียนี่ก็ยูจังเลยเฮีย
พวกมึงก็ช่วยด้วยกินหน่อยดิ
ไอ้เฮียจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
เออ ไม่ ไม่มึงจะหยิบแล้วอ่ะ
แล้วมึงคิดว่ากูไหมอ่ะ
เจ๊
กูอยากให้พวกมึงช่วยกินไง
เสียนี่เสีย
อ่าการ์ด
การที่อะไรล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวกูหมดเองเดี๋ยวกูหมดเองมึงพุ่งพอ
เอาแม่งจับปลาตรงนี้ดิ บอลไหวปะมึงหมดกูก็ต้องหมดดิวะ
อุ้ยนิดเดียว กูต้องนั่งหลังแล้ว จะได้ถ่ายเห็นพวกมึงอ่ะ
ครับผม
ไอ้นะ พูดมาดิ
มันไปถึงไหนแล้วพี่ ที่หนึ่ง
โอ้ ทีเดียวถึงสวรรค์เลย
เฮ้ย เฮ้ย เดินเอาไว้ดิน้อยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรอนานเลย
พรุ่งนี้
ก็มาอยู่ที่นี่กันเลยกันวะ
กูบอกเลยนะ พรุ่งนี้ขึ้นบันไดไม่ได้ไอ้เนี่ย
ก็เสียวเลยนะ
งงอ่ะ มาได้ไงวะ
จะไปดรีมเวิลด์ทำไมวะถ้าที่นี่ก็มีรถไฟเหาะ
เฮ้ย
ดูแม็กก็เพื่อ
ใจเลย
ไม่ได้เลยว่ะเฮีย
อ่ะยัง
อืม
พาทัวร์ดิ บอกมึงรู้เนี่ยตรงนู้นวิวโคตรสวยอ่ะ
หมายถึงคนหรืออะไร
บอก คนไม่วิว
เอ้ย
5 โมง
ว้าว
เดียวไหม
เออ
ตอนลงอ่ะ ไม่ได้ลงบันไดนะเว้ย
อืม
กระโดดลง เหมือนซีซ่าถ้ามึงเคยดูดิ มองจากตรงนี้เห็น
ถ่ายตรงนี้ได้ไหม
มองจากตรงนี้ถึงปทุมอ่ะ